สวัสดีค่ะ ป้าเดือนมา อั่น รีวิวเหรียญให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ อันนี้เหรียญนั่นห้า ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบแปดเด้อพี่น้องเบิ่งดีๆ ชัดบ่น้อเนาะ สามสิบแปด เป็นเหรียญห้าของรัชกาลที่เก้าเด้อค่ะเด้อ เหรียญห้ารัชกาลที่เก้าภูมิพลอดุลยเดช รัชกาลที่เก้าพี่น้อง อันนี้พระเศียรเล็กเด้อพี่น้องพระเศียรเล็ก ป้าเดือนเพิ่งได้มาเมื่อวานนี่ล่ะนี่ นี่ป้าเดือนเพิ่งได้มาเมื่อวานนี่ ป้าเดือนแลกมาเมื่อวานนี่ อันนี้ปีพศสามสิบแปด วัดพระ วัดพระแก้วเนาะพี่น้องเนาะ เหรียญห้าบาท เลขห้าอาราบิกกับเลขห้าไทยธรรมดา อันนี้ก็ อันนี้ก็ได้มาเมื่อวานนี้ ป้าเดือนก็ได้มาเมื่อวานนี้พี่น้อง อัน อันเหรียญนี้ของป้าเดือนหลายแล้วล่ะ เป็นพศ เป็นเหรียญสิบพศสองพันห้าร้อย ห้าร้อยห้าสิบ นี่ห้าร้อยห้าสิบเนาะ บ่แม่นห้าร้อยห้าสิบเอ็ด อันนี้ห้าร้อยห้าสิบเด้อพี่น้อง เหรียญสิบบาท อันนี้ก็พระเศียรเล็กภูมิพลอดุลยเดช อันนี้ก็พระเศียรเล็กพี่น้อง เหรียญสิบบาท พศห้าสิบ นี่พระเศียรเล็ก คันพระเศียรใหญ่สิหัวโตๆพี่น้อง อันนี้ก็อีกกันเหรียญหนึ่งป้าเดือนได้มาเมื่อวาน อันนี้ก็ปีพศสามสิบแปดคือกันพี่น้อง ประเทศไทย เหรียญสิบบาท ป้าเดือนรีวิวให้พี่น้องเราเบิ่งแต่ละพศเด้อพี่น้องเด้อ ป้าเดือนสิหามารีวิวให้พี่น้องเราเบิ่งอีก ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟทุกกำลังแรงใจเด้อพี่น้อง ภูมิพลอดุลยเดช นี่เหรียญนั่นสิบ พศสามสิบแปดเห็นบ่พี่น้อง พศสามสิบแปด พศสามสิบแปด อันเหรียญหานี่ยังค่อยพศสามสิบแปดคือกันล่ะพี่น้อง แต่ว่าเป็นเขาเขาเป็นเหรียญหาเนาะ อันนี้นูนๆพี่น้อง แต่อันนี้นูนก็บ่เท่าอีกอันนั้น เดี๋ยวป้าเดือนสิเอามาเปรียบเทียบให้เบิ่งเนาะ อัน นี่ก็พศสามสิบแปดคือกัน เดี๋ยวป้าเดือนสิไปหาเหรียญนั่นบาทเบิ่งมามาเทียบกันเหรียญบาทเหรียญห้าเหรียญห้าสิบสลึงพศเดียวกันมารีวิวให้พี่น้องเราเบิ่งก่อนเนาะให้ป้าเดือนได้มาก่อนพศสามสิบแปดมีเหรียญบาทเหรียญห้าเหรียญสิบเหรียญสลึงจั่งซี้สิเอามารีวิวให้เบิ่งเทิงสามพศเนาะพี่น้องว่าสิแตกต่างกันหม้องใดอันนี้ก็รีวิวให้สองสองเหรียญสามเหรียญกับเหรียญเหรียญพศห้าสิบนี่พศห้าสิบเด้อพี่น้องพลิกกลับด้านนี้ให้เบิ่งก่อนนี่พศห้าสิบคันห้าสิบเอ็ดนี่สิคดมาแล้วก็มีหางอยู่อันนี้อันนี้เป็นกลมๆพี่น้องอันนี้กลมกลมเลยบ่บ่อันนั้นอันนี้คือพศห้าสิบเนาะค่ะเนาะขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟทุกกำลังแรงใจเด้อพี่น้องอันใดบ่ดีบ่งามก็ขอโทษขออภัยมือใหม่หัดรีวิวพี่น้องขอโทษขออภัยเด้อป้าเดือนก็ยังบ่อั่นนั่นดอกจับก็พลิกซ้ายพลิกขวาอยู่ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อบางครั้งก็อั่นบ่อั่นคือบ่ค่อยชำนาญปานใดเนาะพี่น้องเนาะป้าเดือนยังอันนั้นป้าเดือนก็จับกล้องเฮ็ดกล้องเฮ็ดยังบ่ทันเป็นปานใดเดะพี่น้องอยู่โดนซื่อๆหัวบ่ไวเฒ่าแล้วปึกนำล่ะขอโทษขออภัยหลายๆเด้อคันบ่ดีบ่งามก็ได้พี่น้องเบิ่งก็สิบ่อันนั้นเนาะป้าเดือนก็มารีวิวให้พี่น้องเราเบิ่งต่อไปข้างหน้าลูกหลานเราสิได้เห็นว่าเหรียญเราเป็นแบบใดเนาะพี่น้องเนาะเวลาเราจากโลกนี้ไปแล้วอันนี้คือเหรียญรัชกาลที่เก้าเด้อพี่น้องป้าเดือนก็บ่ได้ซื้อได้ขายดอกป้าเดือนนั่นอันหาเก็บมาไว้รวมๆไว้ให้พี่น้องเราเบิ่งซื่อๆพี่น้องบ่ได้อั่นหาไปขายดอกหามาไว้สะสมไว้ซื่อๆนี่ล่ะขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟทุกกำลังแรงใจเด้อมาติดตามมากดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนใหม่มาก็ช้าๆได้พาเล่มงามขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟเด้อพี่น้องให้มีแต่ความสุขความเจริญปีใหม่นี้ก็ขออวยพรให้เฮงๆปังๆรวยๆเงินไหลนองทองไหลมาคิดสิ่งใดก็ให้ได้สมความมุ่งมาดปรารถนาโชคดีมีชัยตลอดไปเด้อพี่น้องสุขภาพแข็งแรงสุคนเทิงครอบครัวขอบคุณหลายๆมากดไลค์กดแชร์ให้ป้าเดือนก็ได้ป้าเดือนก็สิขออนุญาตลงจบคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวป้าเดือนสิหามารีวิวให้พี่น้องเฮาเบิ่งอีก ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟเด้อพี่น้อง ขอบคุณทั่วโลก Hello everyone, thank you, thank you you so much. Welcome, welcome. See you next time. Bye. หวัดดีค่ะหวัดดีปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เด้อพี่น้อง ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟทุกกำลังแรงใจ หวัดดีค่ะ